เออวัยนี้เราจะไม่คบกับน้ำอัดลม เหตุผลหลักๆสองเรื่องหนึ่งก็คือน้ำอัดลมมันมีแคลอรี่สูงมันเป็นน้ำตาลล้วนๆบวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพราะฉะนั้นมันจะไปกระตุ้นอินซูลินแรงมากเพราะฉะนั้นก็คือตัวน้ำหวานเนี่ยเป็นอะไรที่เราควรที่จะต้องเลิกก่อนเลยอย่างแรกเพราะว่ามันจะอ้วนง่ายและการกินน้ำหวานไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอิ่มแปลว่าเราจะกินมันได้เรื่อยๆเพราะว่าเวลาที่เราจิบน้ำหวานปุ๊บเราจะรู้สึกชกชื่นแล้วเราก็จะแบบเฮ้ยฉันอยากได้อีกเราก็จะกินเรื่อยๆสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการลดน้ำหนักสิบวิธีในการลดน้ำหนักในวัย สี่สิบ บวกนะคะว่ามีอะไรบ้างก็ในวัยนี้เนี่ยพวกเราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะหลายคนจะเริ่มสังเกตนะว่าน้ำหนักมันจะแบบลงยากหรือบางทีน้ำหนักมันก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอกนะน้ำหนักก็ยังเท่าเดิมเนี่ยแหละซึ่งก็เป็นเพราะว่ามันมีเรื่องของการกระจายของไขมันไปตามที่ต่างๆของร่างกายที่แบบเปลี่ยนไปนะคะมันก็เลยทำให้ type สำหรับหลายๆคนนะบางคนก็อาจจะเป็น type เขาเรียกว่าแอปเปิลพุงจะใหญ่ขึ้นหรือบางคนก็ก้นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยหรือขาต้นขาใหญ่ขึ้นมันก็คือมีการกระจายของไขมันนะคะที่ไม่เหมือนกันนะแล้วส่วนใหญ่มันก็จะไปกองกันอยู่ตรงบริเวณที่มี insulin receptor เยอะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่แบบรู้ตัวเร็วเฮ้ยฉันรีบออกกำลังกายเลยจ้ะมันก็จะช่วยทำให้การกระจายของ fat มันถูกดึงออกไปกล้ามเนื้อมันถูกสร้างขึ้นใช่ไหมมันจะมีโทนของกล้ามเนื้อมันช่วยทำให้มันไม่ย้วยมันไม่หย่อนนะคะเพราะฉะนั้นก็คือหุ่นรูปร่างมันก็จะดีกว่าข้อแรกกันเลยนะเราปรับในเรื่องของอาหารการกินของเราก่อนนะคะโดยที่เราจะเน้นในเรื่องของผักและผลไม้ที่ไม่หวานเพื่อที่จะให้พลังงานกับร่างกายและวิตามินเกลือแร่ต่างๆดังนั้นการกินผลไม้สดเช่นแอปเปิลเบอร์รี่ต่างๆเนี่ยมันจะได้ไฟเบอร์เยอะนะถ้าเป็นพวกส้มมันจะมีน้ำตาลเยอะเอาผลไม้ที่แบบไม่มีน้ำตาลเยอะแก้วมังกรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดว่าวิตามินซีสูงก็เป็นฝรั่งก็ได้ไม่เอาสุกนะเพราะถ้าสุกน้ำตาลมันก็จะเยอะตามการสุกของผลไม้นะคะมาข้อที่สองให้ทานอาหารมื้อแรกเนี่ยหมอจะแนะนำว่าให้กินก่อน สิบเอ็ดโมงทีนี้การที่เราไปกินหลังเที่ยงเนี่ยมันทำให้พลังงานที่ร่างกายจะได้รับช่วงเช้าเนี่ยนะมันไม่เพียงพอต่อการทำงานปกติในชีวิตประจำวันเราก็จะเหนื่อยจะเพลียง่ายซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นวันที่ดีนะคะเราก็จะได้สารอาหารที่ทำให้เราไม่ได้กินเยอะเกินไปในช่วงบ่ายช่วงบ่ายเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่พลังงานของร่างกายมันเริ่ม drop ช่วงเย็นก็จะให้เป็นมื้อที่แบบเบาที่สุดอะไรกันนะอ่ะมาข้อถัดไปเลยนะมาข้อสามนะมื้อสุดท้ายของวันเนี่ยก็ให้เป็นมื้อที่เบาหรือถ้าเกิดว่าใครที่กินสองมื้อบอกเทคนิคให้นะตัวอย่างนะอ่ะสมมติมื้อแรกเรากินประมาณสักแปดโมงถึงเก้าโมงอะไรเงี้ยมื้อที่สองเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่กินประมาณสัก สามสี่ โมงเย็นได้เนี่ยนะก็ถือว่าจบแล้วสำหรับวันนั้นอันนี้ก็คือจะดีมากสำหรับในเรื่องของการควบคุมเรื่องน้ำหนักต่อมาข้อที่สี่ในการที่เราจะลดน้ำหนักนะอาหารชนิดเดียวกันแต่การปรุงอาหารต่างกันผลลัพธ์ที่ได้ต่อหุ่นและรูปร่างของเราก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะเช่นถ้าเกิดสมมติว่าไข่เกิดเราเอาไป ทอดมันใช้น้ำมันเยอะใช่ไหมถึงแม้ว่าเราจะใช้น้ำมันงาหรือว่าทอดใช้เนยอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีเนี่ยอาหารทั้งวันถ้าเกิดว่าเรา control ไม่ได้ทุกมื้อเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าการกินอาหารทอดบ่อยๆมันจะได้พลังงานที่เราจะต้อง burn มามากกว่าที่แบบปกติที่เราควรที่จะแบบลดน้ำหนักแบบไม่ต้องใช้แรงเยอะอะไรเงี้ยนะเป็นวิธีการกินเราทำยังไงอ่ะสมมติไข่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทอดเราก็เอาไปเป็นไข่ต้มไข่ตุ๋นอย่างเงี้ยได้โดยที่ใช้ไฟแบบไม่ได้สูงมากต่อมา ในเรื่องของการลดน้ำหนักนะเวลาที่เรากินอาหารนะจ๊ะใครบ้างที่กินไปเล่นโทรศัพท์ไปกินไปดูทีวีไปแล้วอันนี้ต้องเปลี่ยนแล้วนะว่าหลังจากนี้เวลาที่เรากินอาหารให้ตั้งความสนใจกับจานอาหารที่เรากินนะคะเวลาที่เรากินแล้วมีสมาธิจดจ่ออยู่กับบนจานอาหารของเราเนี่ยมันจะทำให้เรามีสติเคี้ยวช้าๆนะแล้วก็กินไม่ได้เยอะจนเกินไปต่อมาข้อที่หกนะอย่าขาดกับการกินน้ำอัดลมได้ละจ้ะเออวัยนี้เราจะไม่คบกับน้ำอัดลมเหตุผลหลักๆสองเรื่องหนึ่งก็คือน้ำอัดลมมันมีแคลอรี่สูงมันเป็นน้ำตาลล้วนๆบวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพราะฉะนั้นมันจะไปกระตุ้นอินซูลินแรงมากเพราะฉะนั้นก็คือตัวน้ำหวานเนี่ยเป็นอะไรที่เราควรที่จะต้องเลิกก่อนเลยอย่างแรกเพราะว่ามันจะอ้วนง่ายและการกินน้ำหวานไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอิ่มแปลว่าเราจะกินมันได้เรื่อยๆเพราะว่าเวลาที่เราจิบน้ำหวานปุ๊บเราจะรู้สึกชกชื่อแล้วเราก็จะแบบเฮ้ยฉันอยากได้อีกเราก็จะกินเรื่อยๆเหตุผลที่สองที่ให้เลิกโซดาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเป็นตัวละลายกระดูกของเราต่อมานะคะอีกอันนึงในวัยนี้ที่จะต้องบอกเลยก็คือแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์มันจะไปกระตุ้นทำให้เราหิวมากขึ้นนะมันเป็นตัวเจริญอาหารงั้นการกินแอลกอฮอล์เนี่ยพลังงานก็สูงกว่าน้ำตาลด้วยเพราะแอลกอฮอล์หนึ่งกรัมให้เจ็ดกิโลแคลอรี่นะจ๊ะมากกว่าน้ำตาลเกือบสองเท่านะจ๊ะแล้วก็ดูดซึมง่ายและไวและที่สำคัญไขมันเกาะตับไวเวอร์ <laughs> นี่คือข้อที่แปดอ๋อถ้าจะกินแอลกอฮอล์เนี่ยกินได้แค่ไหนสำหรับใครที่แบบออกงานสังคมในผู้หญิงนะก็ได้หนึ่งแก้วคิดเป็นซีซีประมาณนะ สามสิบถึงห้าสิบซีซีของผู้ชายก็ได้สองแก้วต่อมาข้อเก้าในเรื่องของการออกกำลังกายจ้ะคือในวัยสี่สิบอัพเนี่ยนะก็เข้าใจว่าพวกเราก็จะงานยุ่งหาเวลาออกกำลังกายแทบจะแบบโอ้หมดวันแล้วอะแล้วก็รู้สึกเหนื่อยมันไม่มีแรงที่จะแบบไปทำอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะเราก็อาจจะต้องหากิจกรรมที่มัน active เข้ามาในชีวิตประจำวันเพื่อที่จะชดเชยแต่ถามว่ามันก็ดีสู้กับการออกกำลังกายจริงจังไม่ได้หรอกนะพวกเรานะแต่ก็ยังดีกว่าที่แบบทั้งวันเรานั่งแต่โต๊ะทำงานอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะเพราะฉะนั้นก็คือหากิจกรรมนะคะที่แบบทำให้เราจะต้องแบบใช้เวลากับครอบครัวที่จะต้องแบบช่วยกันทำงานแบบนั้นนะคะหรืออาจจะทำงานอดิเรกของเรา สุดท้ายข้อที่ สิบ จะบอกว่าเธอข้อนี้ work สุด ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูแลหุ่นรูปร่างให้ดี ลดน้ำหนักในวัย สี่สิบ up ขาดอันนี้ไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือการสร้างกล้ามเนื้อ นั่นก็คือยกเหล็กนะจ๊ะ หรือไม่งั้นก็ push up ก็ได้ หรือ squat ก็ได้นะคะทำยังไงก็ให้แบบเอ่อเป็นการออกแรงต้านเขาเรียก resistance training นะคะ จะใช้ยางยืดก็ได้ ออกกำลังกายพวกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ กล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเรามีอยู่ สี่ตำแหน่งนะ กล้ามเนื้ออก กล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อขาเอ่อในกล้ามเนื้อพวกนี้มันจะต้องสร้างข้อดีของการสร้างกล้ามเนื้อก็คือมันจะช่วยเผาผลาญน้ำตาลในร่างกาย เร่งในเรื่องของระบบการเมตาบอลิซึมของร่างกายขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรากินได้เยอะขึ้นเอาง่ายๆ หรือต่อให้กินเท่าเดิมมันก็จะ lean ลงนะ fat มันก็จะหายไปพุงก็จะยุบไปจากการที่เราสร้างกล้ามเนื้อมากขึ้น แล้วที่สำคัญทุกคน การที่เราสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมา มันทำให้เราใส่เสื้อผ้าสวย จริงๆ หุ่นเราบุคลิกเราจะเปลี่ยนไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องทำนะ ไม่ต้องรอ สี่สิบ ก็ได้ มันจะทำให้โครงสร้างร่างกายดูแบบบุคลิกดีอะนะคะ แต่วันนี้ก็คือเราพูดถึงว่าลดน้ำหนักใช่ไหมกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นจะลดพุง โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ